สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โครงการ Ideo mobi Asoke นะครับ วันนี้ก็พามาดูห้อง ที่เพิ่งตกแต่งเสร็จนะ เป็น สอง ห้องนอนนะฮะ เป็น สอง ห้องนอนที่ layout ดีมากนะฮะ เป็น layout แบบ หน้ากว้างสุดๆนะฮะ เดี๋ยวพาดูกัน ห้องนี้ไซส์มันจะประมาณ ห้าสิบ กว่าตารางเมตร นะครับ เป็น สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำหน้ากว้างนะฮะ เดี๋ยวพามาดูว่าเป็นยังไง นะครับ โซนแรก ตอนนี้เรายืนอยู่ในโซน living นะ living เนี่ย ก็จะได้โต๊ะทานข้าวนะฮะที่อยู่ชิดนะครับ แล้วก็ตรงฝั่งเนี้ยด้านหลังเนี่ยเป็นตู้โชว์นะครับ เราก็บิวตู้โชว์ออกมา สังเกตถ้าดู detail เนี่ย ตู้โชว์มันจะอยู่กับแอร์นะ เราก็จะปิดให้ให้รอบๆแอร์มันมีลายไม้เหมือนตู้โชว์มันล้อมแอร์ไว้ นะครับ แล้วก็ในตู้โชว์เนี่ยก็จะเป็น มีร่องมีไฟ แอล อี ดี นะ แล้วก็มีการแบ่งด้วยลายหินอ่อนนะฮะ เหมือนเหมือนเป็นชิ้นหินอ่อนสีดำมาขวางไว้ นะครับ เพื่อทำให้มันดู เหมือนมันมีจังหวะจะโคนที่มันดูมีลูกเล่นขึ้น ดูไม่เป็นตู้เรียบๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของโต๊ะทานข้าวนะฮะ โต๊ะทานข้าวเนี่ยนี่ก็ใช้หินอ่อนสีดำนะ ดำมาคิวน่า แล้วก็โต๊ะทานข้าวเนี่ยเราก็วางชิดเข้าไปกับตู้ นะครับ ส่วนบานตู้ข้างล่างเนี่ยเราใช้เป็นบานเลื่อน นะครับ ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย insert ภาพ แต่ว่ามันจะสามารถเก็บของได้ด้วยนะ ถึงแม้ว่าโต๊ะจะชิด นะครับ ในส่วนของโต๊ะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆติดตามงานออกแบบผมก็จะเห็นว่าพอโต๊ะมันชิดเนี่ย ผมก็จะมีดีไซน์ของ ขาโต๊ะนะครับ ที่จะทำให้มันชิดเข้าไปได้นะครับ ก็อยู่คอนโดก็ต้อง ดันเฟอร์นิเจอร์ไปชิดนิดนึง มันจะได้เปิดพื้นที่ให้รักษาพื้นที่ให้มีที่เดินที่ทำงานนะครับ ตรงนี้เป็นโต๊ะทานข้าวสี่ที่นั่งนะ เก้าอี้ก็เป็นแบบทรงแบบโอบๆหน่อยนะ เวลานั่งมันก็จะจะโอบหลังเรานะครับ ก็นั่งค่อนข้างสบาย นะครับ แล้วก็จะใช้สีแบบสีเทานะ อย่างเก้าอี้ก็เป็นสีเทา โต๊ะเป็นสีดำ แล้วก็มีลายไม้ นะครับ ก็จะดูเข้ากันนะ ส่วนของโคมไฟนะ โคมไฟนี่ก็ค่อนข้าง oversize หน่อย แต่ว่าผมว่ามันลงตัว มันโคมไฟมันดู modern นะครับ แล้วก็มีเป็นเหมือนกระจก สีชานะครับ ตัดกับมีเนี่ยเป็นตัวส่องไฟก็เป็นสีทองนะ ก็ก็ดูสวย ทำให้มุมเนี้ยมันดูสวย นะครับ แล้วก็จริงๆมันก็อยู่ที่ว่าของโชว์ที่เราโชว์เนี่ย มันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ อย่างนี้ก็วางเป็น prop ให้ดูเฉยๆนะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้เป็น dining นะฮะ ถัดมาก็จะเป็นโซน living นะครับ ในส่วนของ living เนี่ย ก็ค่อนข้างจะเน้นไปที่โซฟานะครับ เพราะว่าเนี่ยโซฟาก็วางได้ค่อนข้างขนาดกำลังดีนะฮะสองเมตรกว่า นะนั่งกัน สองสาม คนได้สบายๆนะครับ ในมุมการตกแต่งเนี่ยห้องนี้ก็พยายามทำให้มันดูสบายตา นะครับ แต่ว่ามีความหรูหราอยู่หน่อยนะครับ ก็คือด้านหลังของโซฟาเนี่ยเราก็ติดเป็นกระเบื้องนะครับ อันนี้เป็นกระเบื้องนะ แต่ว่าเป็นลายหินอ่อนนะครับ ก็ต่อเป็นตัว X เป็น bookmatch กระเบื้อง นะครับ ก็ค่อนข้างจะดูสวยนะ แล้วก็มีการยก ยกฝั่งของกระเบื้องเนี่ยให้มันหนาขึ้นมานะครับ เพราะด้านหลังเนี่ยเราจะซ่อนไฟแล้วก็มีกระจกสีชา ขนาบกับตัวกระเบื้องไว้นะครับ มันก็จะดูเป็นเหมือนเป็น focal point ของห้องนี้ดี นะครับ เพราะว่าห้องมันอาจจะ ดูเรียบๆ แต่ว่าพอมีผนังนี้เข้าไปเนี่ยมันดูหรูดูแพงดีนะครับ ส่วนโซฟานะนี้ทางเจ้าของก็เลือกมาก็สวยนะ ตัวนี้ก็เป็นสีแบบสีเบจเบจสีอ่อนๆ แล้วก็มีกุ้นสีน้ำตาลนิดหนึ่งนะครับ มันก็เข้ากับดีไซน์โดยรวมของห้องนะฮะ แล้วโต๊ะโต๊ะกลางเนี่ยเราก็ใช้เป็นโต๊ะกลางรูปไข่นะครับ เป็นหินอ่อนเหมือนกัน เป็นดามาคิน่าแบบเดียวกับโต๊ะกินข้าว นะครับ ก็ทำให้เวลาเดินไปเดินมาเนี่ยมันดูสบายสบายใจไม่ไม่เตะ นะครับ แล้วก็พอมองดูโซนเนี้ยพวกกระจกเงาทองมันก็จะช่วยสะท้อนกับวิวที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน นะครับ จุดเด่นของห้องนี้ที่บอกก็คือว่ามันเป็นห้องที่ได้หน้ากว้างนะ อย่างตรงเนี้ย เนี่ยมันเป็น semi outdoor นะ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะฮะ ตรง semi outdoor เนี่ยก็จะได้กระจกโค้งด้วยนะ นี่เป็นกระจกโค้งจุดขายของทางอนันดาเขาเลย นะครับ ก็กระจกโค้งตรงเนี้ย มันก็จะช่วยเปิดวิว แล้วก็จริงๆ ตรงนี้ถ้าเราทำเป็นแบบเก้าอี้นั่งเล่นอะไรมันก็จะเป็นโซนที่แบบเป็น indoor ได้ด้วย เพราะว่าเปิดมาเนี่ย เปิดบานเลื่อนก็จริง แต่ว่าตรงนี้มันยังปิดอยู่ก็ยังถือว่าเป็นพื้นที่ indoor นะครับ และที่บอกว่าห้องนี้มันเป็น ห้าสิบ กว่าตารางเมตร แต่ว่าที่มันเจ๋งก็คือว่ามันได้หน้ากว้างมากนะ เดี๋ยวผมพาดูกระจกนะฮะ กระจกเนี่ย ถ้าเราเปิดมานะ เนี่ยเราจะเห็นว่ากระจกเนี่ยมันเต็มจาก จากสุดฝั่งหนึ่งถึงสุดฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ห้องนี้แค่แบบ เรานั่งกินข้าวนั่งเสพวิว แล้วนี่ห้องชั้นเกือบสูงสุดนะฮะ นี่ชั้น ชั้นเกือบสูงสุดละ มองไปเนี่ยวิวโล่งๆ โอ้สวยมาก นะครับ แล้วก็แสงธรรมชาติก็เข้าได้เต็มๆนะ ผมว่าจะหาห้องเนี่ยต้องจะเลือกซื้อห้องเลือกอยู่ห้องเนี่ย เลือกสเปคห้องที่มันเจ๋งๆอันนี้ผมว่า ทีเดียวจบ นะครับ แล้วก็ฝั่งเนี้ยเป็นดีไซน์ที่เดี๋ยวจะมีเป็นเป็นไม้นะครับ เป็นเป็นแท่นไม้เนี่ยมาวาง ไว้เป็นโต๊ะทำงานนะครับ พอดีห้องนี้จะเป็น เอ่อเป็นนิสิตนักศึกษาใช้งานก็ก็จะมีโต๊ะทำงานเพิ่มนอกจากโต๊ะทานข้าว นะครับ จะได้ทำได้หลากหลายขึ้น นะครับ โอเค แล้วก็ไอ้พวกเนี้ย พอมีไม้เป็น top วางเนี่ย เราก็ยังเติมในส่วนของพวกลิ้นชัก นะครับ พวกหน้าบานไว้นะครับ ก็ไว้ เป็นทำงานแหละ เก็บของเก็บของอะไรได้ตอนทำงาน นะครับ โซนผมว่าห้องนี้ที่มันเด่นก็คือตรงโซน living เนี่ยแหละ ที่มันแบบ ได้วิวสุดเจ๋งมองออกไปทอดสายตายาวเลย นะครับ ในส่วนของห้องนอนใหญ่นะ ห้องนอนใหญ่ก็เป็น layout ที่ผมว่าอยู่สบายนะ เพราะว่าห้องนอนใหญ่ที่ได้เนี่ยเป็นเตียง king size นะครับ ตรงนี้สิ่งที่ผมทำก็ติด wallpaper นะลายให้มันแบบมี texture นิดนึง แล้วก็มี skirt ตรงนี้ขึ้นมา แล้ว skirt ก็จะสาดไฟขึ้นมา มันก็ทำให้มันดูมีมีมิติขึ้นนะ มีหัวเตียงที่ค่อนข้างสูง แล้วก็มี skirt อยู่ด้านหลังส่องไฟขึ้นมา ด้านบนก็เป็น รูปภาพนะลายขาวดำนะครับ แล้วก็พวก ตู้หัวเตียงอะไรนี่ก็ฝีมือที่ผมทำนะฮะก็คือจะเป็น top หินอ่อน แล้วก็หน้าบานก็เป็นกระจกเงาทอง แล้วก็เป็นลิ้นชัก นะครับ ก็ใช้งานได้ แล้วก็พวกโคมไฟก็พยายามเลือกเป็นสีทองเป็นทรงที่มัน ที่มันเข้ากับพื้นที่นะ เพราะว่าพื้นที่ซ้ายขวามันอาจจะไม่ได้เยอะ นะครับ แต่ว่าเราก็ทำตัวตู้ข้างเตียงให้มันขนาดพอดี แล้วก็ทำหัวเตียงให้ขนาดเอ้ยแล้วก็ทำไอตัวโคมไฟให้มันขนาดพอดี มันก็จะดู โอเคนะครับ ดูสมส่วนดูน่าใช้งาน เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเห็นไหมมันมีเสามา ส่วนหนึ่ง เราก็ทำโต๊ะข้างเตียงขนาดแค่ สามสิบ เซนอย่างเงี้ย มันก็หาซื้อที่ไหนไม่ได้ มันต้องสั่งทำ custom made ขึ้นมานะครับ โอเค ถัดมานะครับ ก็เป็นส่วนของตรงนี้ก็เรียกว่ามันเป็น closet ละกัน เพราะว่าตู้เสื้อผ้านี่ก็โครงการเขาให้มาอยู่แล้วนะ ก็สเปคที่โครงการเขาให้มาก็เขาก็บิวตู้เสื้อผ้าให้สูงสุดเต็มฝ้านะ มีที่เก็บของมีอะไร แต่ฝั่งเนี้ยเราก็พยายามจะมาเพิ่มว่าเราจะใช้งานไงให้มันเต็มที่นะ ก็มีโต๊ะแต่งหน้านะ slash ทำงานที่บอกว่ามันเป็นการ slash ทำงาน เพราะว่า เห็นไหมพื้นที่โต๊ะแต่งหน้ามันค่อนข้างใหญ่นะ มันก็มานั่งทำงานในนี้ก็ได้ แล้วก็ได้กระจกเงาเต็มเลยนะ กระจกเงาก็แบบเต็มตัวเลยมองก็ทำให้ห้องดูกว้างขึ้น แล้วก็อาบน้ำก็ก่อนแต่งตัวก็มา มาส่องกับกระจกนี้ก็ได้เพราะมันเห็นทั้งตัว นะครับ ด้านข้างยังมีพื้นที่เหลือนะฮะ ก็จะเน้นเป็นเป็นตู้โชว์มีที่วางของ แล้วก็ใส่พวกเครื่องสำอางน้ำหงน้ำหอมในตรงนี้ได้ นะครับ แล้วก็โต๊ะแต่งหน้าเนี่ย top ก็เป็นหิน white วาลคัสนะครับ แล้ว top ก็มาเข้า เนี่ยหักมุมตรงนี้มาเข้างาน ก็มี detail ในการออกแบบนะ แล้วก็เป็นลิ้นชักนะฮะ แล้วก็อย่างตัวมุมโค้งเนี่ยที่ต้องเดินสัญจรตลอดเนี่ย อันนี้ผมก็วางเป็นโค้งให้ นะครับ มันจะได้ใช้งานแล้วเออเดินสะดวกดี นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนอนที่สองนะ อ๋อ ลืมบอกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็น ในส่วนของกระจกนะ ก็เหมือนกัน กระจกก็ได้เป็นบานเต็มนะครับ ทางเราก็ทำพวกบังรางม่านติดวอลเปเปอร์บนบังรางม่านให้นะฮะเพื่อให้งานดูเรียบร้อย แล้วก็ เนี่ยได้ได้บานเต็มเลยนะ ก็เป็นสเปคของ Ideo mobi Asoke ที่เป็นสเปคที่เจ๋งนะ เป็นคอนโดที่จัดว่าราคา ไม่ได้แพงมากแต่ได้สเปคของกระจกที่แบบ ซื้อใจผมอะผมชอบกระจกที่นี่มาก นะครับอ่ะถัดมานะเราก็ต้องเดินผ่าน living ของเรานะมา living ตรงนี้ทีไรก็จะเห็นแบบ ผมว่าพอเปิดม่านเปิดวิวแล้วเออมัน มากี่ทีก็ประทับใจนะตรงนี้นะ ผมว่าอยู่ห้องนี้แล้วมัน happy ดีมีพลังดี อ่ะถัดมานะครับก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะห้องนอนเล็กก็ฟังก์ชันค่อนข้างจะจะฟิตนะครับ เพราะว่าอย่างที่ดูเนี่ยมันมี วางเตียง queen size นะครับ วางเตียง queen size ได้แล้วก็อืม เอ่อตรงนี้ก็จะเป็นหัวเตียงเนี่ยก็จะเป็นผนังแบบไม้ซี่ๆนะครับ เป็น skirt ขึ้นมาแล้วก็เปิดปิดไฟได้ นะครับ เหมือนเดิมเล่นวิธีการดีไซน์ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือเป็น layout เออเป็น layer ของ skirt ก่อน นะครับ แล้วก็ค่อยเป็นหัวเตียงดันชิดเข้าไป แล้วพอเราเปิดไฟด้านหลังเนี่ยมันก็เหมือน มีไฟ glow ออกมาจากหัวเตียง นะครับด้านบนก็ติดรูปแนวขาวดำนะครับ ส่วนด้านข้างเตียงนะอันนี้ก็แทนที่จะทำพวกตู้ข้างเตียงอะไรมา ก็ใช้เป็นโคมไฟที่มันแบบเป็นโต๊ะข้างเตียง slash โต๊ะข้างเตียงได้ด้วยนะครับ ก็ เป็นดีไซน์ที่อาจจะไม่ได้ทำเยอะนะ แต่ผมว่าทำออกมามันลงตัวดี นะครับ แล้วก็โทนสีก็ยังดูอุ่นๆเหมือนเดิมนะครับ มี detail ตรงนี้นิดนึงนะครับ เนี่ยอย่างพวกไม้ที่ซี่เนี่ยก็ต้องมาจบกับ พวกปลั๊กต่างๆนะฮะอันนี้ก็พยายาม ให้ช่างเขา เออก็ต้องเซาะร่องปลั๊กเซาะอะไรให้มันเก็บแล้วมันเรียบร้อยนะครับ ส่วนระยะ ซ้ายขวาของห้องนี้ก็โอเคนะ เพราะว่าเนี่ยเปิดมาเห็นไหม ตู้เสื้อผ้าเปิดมาก็ยังไม่ถึงเตียงนะ ก็ถือว่า ห้าสิบ กว่าตารางเมตร แต่ได้ สอง ห้องนอนอยู่ได้ king size อันหนึ่ง queen size อันหนึ่งเนี่ย ผมว่าโอเคเลยนะครับ แล้วส่วนของช่องแสงของห้องนี้ก็เป็นช่องแสงที่ไซส์โอเคเหมือนกัน นะครับ อ่า ก็ โดยรวมๆนะครับ อ่า ห้องเนี้ย มันก็จะมีตรงทางเข้านะ เพราะว่าตะกี้เราไปเริ่มกันที่กลางห้องนะ อันนี้คือทางเข้าห้องนะ ทางเข้าห้องมาเนี่ย ที่ผมบอกว่าห้องนี้มันเป็น ห้าสิบ กว่าตารางเมตร แต่มันได้ทุกอย่าง ทางเข้าห้องเป็นครัวใช่ไหมฮะ ครัวก็ลักษณะค่อนข้างยาวนะ ถือว่าเป็นครัวที่ใช้งานได้ได้เต็มที่เลย แล้วก็ที่เนี่ยหินควอตซ์สวย top นี่โคตรสวยเลยนะ ผมชอบมาก ที่บอกว่ามันใช้งานได้จริงเนี่ย เพราะว่าอะไร ฝั่งนี้มันก็มีพวกตู้รองเท้าพวกอะไรนะครับ แล้วก็ครัวเนี่ยมันเป็นครัวปิดด้วย นะครับ สามารถที่จะปิดห้องนี้แล้วก็กลายเป็นทำอาหารจริงจังได้นะครับ ไม่เข้าไปยุ่งกับข้างใน นะ คือบางที่เราจะเห็นว่าแบบเอ้ยจัด layout มา เสียทางเดินหรือเปล่า แต่ผมมองว่าตรงนี้มันไม่ใช่ทางเดินอ่ะ มันเป็นฟังก์ชันด้วย เข้ามาเนี่ยระยะครัวก็กว้างกำลังโอเค นะครับ แล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าก็อยู่ครบหมด นะฮะ ส่วนพวกอันนี้เป็น built-in ที่ทางโครงการเขาให้มานะ ก็แบบ มีตู้ มีตู้รองเท้า มีที่แขวนกุญแจ มีอะไรฟังก์ชัน มาถึงเอาคีย์การ์ดเอาอะไรวางตรงนี้ ฟังก์ชันก็ให้มาค่อนข้างครบ นะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ ดีไซน์น่ารักนะ ห้องน้ำเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นหนึ่งห้องนอน เอ้ยมันเป็นสองห้องนอนแต่มันหนึ่งห้องน้ำใช่ไหม ดังนั้นห้องน้ำเนี่ยเขากั้นเขากั้น ห้องนี้เป็นห้องครึ่งเป็นเหมือน washroom นะฮะ มีโถสุขภัณฑ์แล้วก็มีอ่างล้างมือเล็กๆนะครับ ถ้าปิดอย่างเงี้ย อีกคนนึงจะอาบน้ำตรงนู้นก็ไม่เป็นไรไม่โป๊กันใช่ไหม แต่พอเปิดออกมาปุ๊บ เราก็จะสามารถมาตรง shower ได้นะครับ ก็เป็นความชาญชาญฉลาดในการออกแบบฟังก์ชันนะ ผมถือว่า ฟังก์ชันมันทำออกมาแล้วมันลงตัวดี นะครับ ถึงแม้ได้หนึ่งห้องน้ำแต่มันได้ฟังก์ชันที่มัน เหมือนไม่ต้องแย่งกันใช้ ไม่ต้องทะเลาะกัน มันสามารถแบ่งกันใช้ได้ นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวพาเดินผ่านตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็จากห้องน้ำเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อมาที่closet ของของโซนห้องนอน master ได้ นะครับ แล้วก็ จาก master เนี่ยก็คือกลับมาจบที่ living นะครับ ก็เอาเป็นว่าผมว่าห้องนี้ก็ก็เป็นห้องที่แต่งออกมาแล้ว เนื่องจากโครงห้องเนี่ยมันค่อนข้างจะสวยนะโครงห้องมันดูเนี้ยบดูกระจกเยอะ นะครับ หน้ากว้างอยู่แล้วแต่งยังไงก็สวย นะครับ ผมก็แต่ง touch นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเน้นแบบให้มันมี focal point หน่อย แล้วก็มีพวกโชว์ของ นะครับ มันก็ทำให้อารมณ์ห้องโดยรวมมันโอเค นะครับ ก็ใครที่สนใจตกแต่งห้องสไตล์นี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะที่เพจ Why Buy This Condo นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะครับ หรือว่า subscribe ในช่อง Why Buy This Condo ก็ได้ก็มาดูผลงานที่ผมตกแต่งนะครับ ก็ทุกๆอาทิตย์ก็จะมีผลงานมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกัน นะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆก็มองวิวกันไปแล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ